วันนี้เราก็ มาเดินกันนะคะ ออกกำลังกายนิดๆรอบบ้านนะคะ รอบหมู่บ้าน ถือถุงมาทำไม ปอก เก็บขี้หมานะคะ แล้วก็ อันนี้เชือกคอหมานะ ลาลิซ่า
Long drive
เช็คมุมนะคะ
could end in burning flames or paradise. Yeah. Fade into view. It's been a while since I have even heard from you.
นี่เราก็เดินรอบหมู่บ้านกันนะคะ ก็
Hey, how you go back far back?
น้อง หมา
Come here.
แล้วก็หลัวนะคะ นี่หลัว เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินรอบหมู่บ้านเนาะ
Before I boxing you.
ก็
Where it leads, but I watch us go round and round each time. You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like. And then we go crashing down. We come back every time, 'cause we never go out of style. We never go out of style. You got that long hair, slicked back.
อันนี้คือลูกอะไร
Back every time, 'cause we never go out of style. We never go out of style. So it goes. He can't keep his wild eyes on the road.
เดินต่อไปเรื่อยๆ ลิ ซ่า
And this one, look, look where walk.
Come on.
He's taking off his coat.
Yeah.
I said, I heard, oh, that you've been out and about with some other girl, some other girl. He says, boy, you heard it's true, but I can't stop thinking about you and I. I said I've been there too a few times. You got that James Dean.
ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ รอบหมู่บ้าน เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ 10 โมงเช้านะคะ แดดก็จะเริ่มแรงนิดนึง แล้วก็จะเดินกลับบ้านนะคะ เดินรอบรอบนึงแล้วก็ <laughs> กลับบ้านเนาะ อันนั้นก็เหนื่อยแล้วนะคะ ลูกสาวก็เหนื่อย อ่ะ ก็ใครที่เบื่อๆนะคะ เดินเล่นรอบหมู่บ้านได้นะคะ อ่ะ ก็และนี่คือทั้งหมดคือแบบเหงื่อแตก เราเดินแบบ รอบหมู่บ้านน่าจะครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะแบบเหนื่อยๆนิดนึง ก็จะแบบว่าสภาพนะ ไปเดินทำไมต้อง <laughs> จัดเต็มขนาดนี้ก็คือแบบนะ ต้องแบบให้ดูดีนิดนึงเผื่อถ่ายวิดีโอนี่แหละค่ะ <laughs> ก็โอเคนะ <sighs> เหนื่อยเนาะ อันนี้ก็แบบโอ้เหงื่อซกๆแล้วตอนเนี้ย เพลียไปเลยนะคะ
And I got that red lip classic thing that you like. And then we go crashing down. We come back every time, 'cause we never go out of style.
ค่ะ แล้วใครที่เบื่อๆนะคะ ก็ไปลองทำดูนะคะ เดินรอบหมู่บ้านดูให้แบบเหงื่อออกนะคะ ให้แบบร่างกายรู้สึกสดชื่นเนาะ ก็ นำมาฝากกัน และนี่ก็ ทั้งหมดของวันนี้นะคะ เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย